ครับผมสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมเกษตรวิถีชาวบ้านครับผม วันนี้เราจะมาดูเอ่อ เกษตรกร ทำการตัดอ้อยครับผมเนาะทำการตัดอ้อยไปปลูกครับผม ปลูกอันนี้คือปลูกเอ่อเดือนตุลาปลูกเดือนตุลาคมเอ่อถ้าไม่มี เอ่อระบบน้ำหยดระบบ smart farmer ก็ปลูกตามฤดู นี่คือการปลูกตามฤดูครับผมนี่คืออ้อย อ้อยอู่ทอง โอ้ยอ้อยอ้อยขอนแก่นแม่นบ่เนี่ย โอ้อ้อยขอนแก่นสามครับผมนะอ้อยขอนแก่นสามนี่อ้อยตุลาถ้าเขาเรียกว่าอ้อยตุลาอ้อยตุลาคืออ้อยตัวตอเดียวครับผมเนาะตอแรกตอแรก อ้อยตอแรกครับผม นี่คือพนักงานที่ตัดครับผมเจ้าของเจ้าของด้วยครับผมเนาะก็มารับจ้าง ถ้าของเจ้าตัวเอง ของตัวเองเอ่อทำเสร็จแล้วก็มารับจ้างครับผมเนาะนี่มัดละห้าบาทครับผมมัดละห้าบาทใช้ใส่สิบสองสิบสองลำ สิบสองลำครับผมนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า เอาไปให้รถหย่อนรถตัดครับผมรถตัดแล้วก็ปลูก ครับผม อันนี้คืออ้อยตอแรกเขาเรียกว่าอ้อยตุลา ภาษาเอ่อ ภาษา ภาษาเกษตรกร เขาเรียกว่าอ้อยตุลาเอ่อตอแรกครับผมถ้าเอ่ออ้อยตุลา ถ้าเป็นในรูปแบบของวิชาการก็อ้อยตอแรกครับผมอ้อยตอแรก
คือว่าหันลิ้นดีแท้
ครับผมหันหันหันลิ้นบ่ <laughs>
หันลิ้นดีเว้ย
ครับผมนี่ก็เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งไร่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งไร่ใช้เท่าไหร่กี่มัด
ประมาณ ถ้าอ้อยยาวก็ประมาณหกสิบมัด
โอ้ยาวหกสิบมัดใช้เครื่องใช่ไหม ใช้เครื่องครับผมใช้เครื่องหกประมาณหกสิบมัดอ่าก็ประมาณอ้อยยาวอ้อยยาวอ้อยอ้อยยาว ลำดีไม่มีโรคครับผมไม่มีโรค
ไปเรียนมากกับบอกเขาตัดตอนมาอีกเด้อนี่ จ้า ตัดน้ำกันนี่ละ
พนักงานมีแต่สาวๆครับพนักงาน ของตัวเองก็โอ้โห เป็นเท่าแก่ครับผมเท่าแก่ เท่าแก่ตัวเองทำเสร็จแล้วก็มาช่วยกันนี่คือคนอีสานคนอีสานครับผมคนอีสาน คนอีสานภาคอีสานครับผมเกษตรกร ก็มาทำมามาช่วยกันครับผมเขาเรียกว่ารับจ้างเขาเรียกว่ารับจ้าง อันนี้ไม่ใช่เอ่อถ้า เอ่อในรูปแบบของเอ่อก็จดในรูปแบบของเอ่อ แรงงานชั่วคราวอ่าอยู่ในแรงงานชั่วคราวเป็นเอ่อเจ้าของอ่าผู้ประกอบการตัวเองด้วยครับผมผู้ประกอบการตัวเอง แล้วก็มาในรูปแบบของเอ่อแรงงานด้วย อันนี้มีการคุ้มครองด้วย ในรูปแบบระหว่างงานอ่าลูกจ้างชั่วคราว ตัวเองด้วยครับผมนี่ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือเขาเรียกว่าการคุ้มครองของภาครัฐบาลมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับผมเนาะ อ่านี่การเจริญเติบโตอันนี้อันนี้ไม่มีเอ่อยังไม่มีเอ่อโรคครับผมนี่กำลังเป็นโรคอันนี้กำลังเป็นโรคเนี่ย ตอนนี้กำลังเป็นโรคเขาเรียกว่าโรคหนอน เอ่อหนอนหนอนนั่นก็ครับผมเนี่ย หนอนแดงๆคือหนอนกอบ่ โรคหนอนกออันนี้กำลังเป็นโรคหนอนกออันนี้พันพันนี้ยังไม่นี่เท่าไหร่ครับผมเนาะ ถ้าจริงๆจังเขาเรียกว่าในรูปแบบของท่อนพันธุ์นี่เขาจะดู ในรูปแบบถ้ามีหนอนกอเขาจะไม่เอาเท่าไหร่อ่านี่ก็เวลาการตัดนี่นี่ครับผมนี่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  นี่เกษตรกรแบบนี้ครับผมนี่หนอนกอ นี่หนอนกอนี่ไม่เอานี่ครับผมไม่เอา นี่พนักงานเขารู้เป็นผู้ประกอบการ ครับผมถ้าตัดหนอนกอเขาจะทิ้งไปเลยครับผมไม่เอาเป็นพัน ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมอ่าฝากด้วยครับผมติดกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ อ่ากดกระดิ่ง subscribe ด้วยครับผมย่องช่องเกษตรวิถีชาวบ้านครับผมเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ